ใส่ว่าล่าง
บ่บ่ต้องเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
มันอันนั้นเอ๊ะยังฟังมันสิเป็นผัก
พ้อกับน้องสลาคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไอ้หลังกับไอ้โนพากันจัดเมนูเด็ด
สวัสดีปะลูก
ปลา นิลใหญ่
เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรกินจ้ะ
แบบนั้นบ่เคยเขาออกนะไอ้โน เจ้าออกเป็นอยู่
โอ้
ให้นางแซะแซะก็เป็นอยู่นะ
ออกนะ
เออ
ไอ้หลังเอาเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่
เอาเอาเอาออกเป็นอยู่
ออกเป็น
เออบ่แล้วจังให้ไอ้หลังแชะตัวแชะเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวเฮ็ดบ่ที่คือกันแด้ เราต้องเรียนเนาะประสบการณ์
เออแสะแล้วแสะนั่นนั่นแหละ
อือ
แสะนั่นนั่นแหละ
แชะโลด มันสิเป็นหยัง เฮงคักแล้วตัวเฮ็ดน่ะเฮ้ย เอาซี้นมันก็ออกคักอะลีอะลอ มีแต่ก้างเน้นๆ <laughs> ซี้นมันเอาออกคักขนาดเลย
กลางปี
ผ่าเนาะ
เออผ่าแล้วมันใหญ่โพดระวังมือ เอาสากกะเบือน่ะทุบ
ระวัง ระวังมือนะ
ระวังมือเด้อ
เนาะ
บ่เอาขาดโลดเฮ้ย
หารถบ่
โอ้ยผ่าอีกมันใหญ่เด้อห่า ตัดอีกตัดอีกเออนั่นแหละ
ตัดอีกแล้ว
เออมันใหญ่ นั่นแหละ เออ สิไว้ต้มยำมื้ออื่นพี่น้องตัวนี้ ส่วนตัวนี้ จุ่มบ่ไอ้โน่
อืม
ตัวนี้สิ จุ่มเนาะ โอ้ใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย สะออนขนาด ตัวนี้ได้อยู่โลปลายหรือว่าสองโล พอแล้วส่ำนั้นก็ได้ไอ้โน่เอาออกโลด
ได้อยู่แล้ว
โลปลายหรือสองโลเนาะ
ตัวละสองโล
คัน เออคันไปคิดเบ็ดได้ใหญ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ปู๊ คักเป็นคัก
มันสิบ่ขาดจะบ่ใส่เบ็ด
บ่ขาดเฮ้ยเอ้ย
เบ็ดเฮาของแท้
มันบ่ขาดดอกสายเบ็ดนะ
ขายพี่อีก
แต่เขาคิดปลาเป็นสิบเป็นซาวโลยังบ่เป็นหยัง
อืม ขาย
โอ้ไอ้โน่เอาออกบ่อยากเป็นปานใด
อืม
ถ้า <coughs> ตัดหัวแล้วก็แฉะแฉะแฉะไปเลย ตัวบ่ตัดหัวก่อน
นะ หั่นรถ
กำลังกำลังหัดเด้เนาะ
หั่นเลยเนาะตัวนี้เนาะ
โอ้ยเฮ็ดดีๆมันสิถูกเจ้าของเว้ย ตาย้านหลาย บ่มีดอกต่างเครื่อง อื ฝนตกหมดมื้อพี่น้องตอนนี้ก็ตกอยู่ว่าสิชวน วัยรุ่นไปเยื้องเขียดผัดหนาวกะเดาะ ข้างนอกน่ะหนาวหนาว ฝนดี ตกตลอดเลย ปีนี้ฝนดีอีหลีหลอ
หั่นบ่
เอ้าเฮาสิหั่นเองดอก
อืม
เรื่อง จะแซ่
เอาไปให้ลังแชะซะ
เฮาสิหั่น อืม
ตัดหัวออกแล้วนะ
เอาแล้วแหละเจ้าเคยเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดโลด
แซ่อย่างเดียวเลย นี่ นี่คือเขา
หัวหมดแล้ว
อืม อ่าซี้นหลายอีหลีเนาะไอ้โน่เนาะ หนาตึ๊บเลย การเอา เนื้อปลาออกจากก้างนี่ แล้วแต่ไผถนัดพี่น้องเอ้ย มันมีหลาย รูปแบบมีหลายสูตร มีหลายเทคนิค ไผถนัดแบบใดก็เอาออกแบบนั้น แต่เอาออกมาก็คือกัน ต่างแต่ว่าผู้ใดถนัดแบบใดมันก็สิไว ผ่าโลดไอ้โน่หัวมันน่ะผ่าไว้นำกัน
ดู เดี๋ยวหัวแม่ สิหัน
โตโตผ่าทั้งเขาผ่าทั้งหัวมันลงมาติ
อะไร
เอาโลดถนัดไผถนัดลาว เอออะไรก็ได้อยู่ดอกเออ
<laughs>
ลองโปรมือเด้อเฮ้ย ต่อไปก็เอาเมียก็เฮ็ดเป็น ต้องหัดเฮ็ด บัดเอาเมียบัด พ่อเฒ่าแม่เฒ่าให้เฮ็ดกินซอยปลาแหน่ บัดสิเอาออกบ่เป็นเดะ
ได้แหละ
นั่นแหละ
ซอยเป็น
ซอยเป็นบ่ซอยเป็นแล้วก็ดี
กินตอนใหญ่
หัวมันแล้วเอามาใส่นำกันพี่เอ้ย เอาไว้ตัวเทิงพี่ อันนั้นเอาแต่เนื้อมัน
แม่เราเว้าบ่ดังบ่ได้ เฮาบ่ได้ยิน
อ๋อโธ่แม่นบ่เลย แล้วสิบ่ให้ฮะสิบ่
นี่ไอ้ล่าง จะได้ยินคักนี่จ้ะ แล้วเว้าบ่ได้แห้งเนาะ ตายอย่าลัง ซอยอีกซอยอีก
จับดู
โอ้ย
ก็อย่าแล้วแล้วก็แล้ว บ่แล้วจั่งว่าเอาเลย
ซอยซอยบืนนี่ไอ้ลัง ลายเฮ็ดลาบซอย
ซอยใหม่บ่
เอ้ย ว่า
เฮ็ดลาบซอย
ลายเฮ็ดลาบซอย
เฮ็ดลาบซอยก็ได้ซอยใหม่เท่านั้นแหละ
กัน
หักบ่เนี่ย
เออผักเป็นตอนโลด
เราว่าบ่ได้จุ่มได้ล่ะ เราบอกซอยเว้ย
ยัง
อยากเข้าแต่มือ
อืม
คมแท้ถือมือไอ้หลาย
ระวังเด้อ
บัดตาผัดบ่อยากเข้า
<laughs> บัดมือบ่อยากขาดแล้วบ่
อืม เอา
มื้อนี้กินข้าวแล้วล่ะพี่น้องป่นกบ แต่นี่เฮ็ดไว้มื้ออื่นเนาะ เฮ็ดแล้วก็เอาใส่ตู้ไว้ มื้ออื่นแล้วก็อยากผัดอยากทอดอยากต้มยำ ก็ พร้อมเลย อากาศเย็นสบายพี่น้อง บ่หนาวบ่ล่างนอนในนอก
อู้ยลมพัดวุ่นๆเลย
<laughs> ซ้ำสิหนาวบ่
แม่น
ลมแฮงอะเลียโล กลางคืนมาแฮงๆ เฮ็ดแล้วแล้วก็ล้างแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นโลด ตอนใหญ่ๆเต็มคำเต็มคำไอ้โน่แล้ววะ ยำกรุบๆเนาะโน่เนาะ บีบมะนาวใส่เว้ย
เออ
ก้อยแจ่ว
น้อยหลายมันเปื่อยเบิด
เออขาวจั๊วะโลดแล้วหาบีบมะนาวใส่นี่ แซ่บๆเลย
โอ้ยตาย
คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสบายดี